สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ อ่ะ มีใครเอ่ย แม่แฝดนะครับ น้องปูพิงดู วันนี้พามาเล่นน้ำแตงกันหน่อยนะครับ <laughs> เอาเด็กอ้วนมาเล่นน้ำแตงกันหน่อยนะครับ แม่แฝดอยู่นี่นะครับ เอาส่วนแม่สายหมอกไปไหนนั่นน่ะ <laughs> แม่สายหมอกนี่เล่นไกลเลยนะครับ ดู เลยไปนู่นเลยนะครับ โอ้โห เด็กอ้วนเรานะฮะ วันนี้มีครูเล่นนะครับ ก็เล่นกับแม่แฝดนะฮะ เล่นด้วยกัน นี่อ่ะ เล่นด้วยกันนะพิงอย่าดึงลูก
ไม่พูดอะไร
โอ้ยเอ้ยมานี่มาถอย โอ้เด็กอ้วนนั้นสนุกสนานเหลือเกิน พิงเอ้ยดีดิ มันอยู่เชือกเดียว ไอ้แฝดไม่กล้าเล่นอ่ะ กลัวผู้พิงอ่ะ <laughs> กลัวกลัวผู้พิงอ่ะ พิงอยู่ไหนเนี่ย ไปนอนลงลูกนอนลงลูกเออนอนลงดีๆนอนลงจ้านอนลงหน่อยจ้า โอ้โหสนุกสนาน แฝดร้องนะครับ แม่สายหมอกนู่น เออเออ เอง เพียเพียมา อ่ะเอาสายหมอกไปไหนนะ สายหมอกเพียมาเพียมา มาสายหมอกขึ้นมาเร็ว ควานเรียกอยู่ ไปขึ้นมาพอแล้วอ่ะ พิงกับสองสองแม่แฝดนั่นก็ยังเล่นกันสนุกสนานเลย
มา มา มาขึ้นมา
ไปแม่สายหมอกอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเลย โอเคเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับผู้เพ่งมามามา ใส่หมอกไปนู่นแล้ว โอเคนะครับมาเพ่มาพอแล้วมาเพ่มา